สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao Girl Official เนาะหรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเองกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องสำหรับในคลิปนี้พัดก็มีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับกรณีที่ทางด้านทหารเรือไทยได้ทำการบุกจับเรือพม่าขนของผิดกฎหมายมาอัปเดตให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมแล้วก็ได้ฟังไปนำกันเนาะซึ่งในช่วงก่อนหน้านี้พี่น้องประมาณช่วงท้ายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเฮาก็ได้ยินข่าวเนาะว่าเกิดมีกรณีที่ทางเรือพม่ายิงเรือประมงไทยเมื่อช่วงค่ำวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนหกเจ็ดที่ผ่านมาณบริเวณน่านน้ำในพื้นที่จังหวัดระนองเนาะจนเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตและก็ยังมีชาวประมงไทยอีกสี่คนเนาะพี่น้องที่ถูกจับไปเป็นตัวประกัน ซึ่งในขณะนี้ก็ยังบ่ทันได้ถูกส่งตัวกลับมาที่ประเทศไทยแต่อย่างใดท่านผู้ชมเรื่องเก่ายังบ่ทันได้จบเนาะเรื่องใหม่มาอีกแล้วพี่น้องโดยล่าสุดเลยเนาะเมื่อวานนี้วันที่สิบห้าธันวาคมหกเจ็ดก็ได้มีข่าวออกมาว่าทหารเรือไทยได้บุกจับเรือพม่าซึ่งก็ถือได้ว่าทางการไทยได้สวนกับพม่าอย่างทันควันกันเลยก็ว่าได้โดยเกี่ยวกับกรณีนี้เนาะทางด้านเพจเสียงจากทหารเรือได้โพสต์ข้อความระบุว่า ต้องจับเรือตเก้าสามสามทำถึงบุกจับเรือขนถ่ายสัตว์น้ำสัญชาติเมียนมาแอบขนเคยหมักเกลือ สี่หมื่น กิโลกรัมผิดกฎหมายที่เมืองระนอง โดยการจับกุมในครั้งนี้ก็คือจากทางด้านศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสามโดยเพิ่นได้ทำการกวดจับเรือขนถ่ายสัตว์น้ำที่มีการลักลอบลำเลียงสัตว์น้ำจากประเทศเพื่อนบ้านพร้อมผู้ต้องหาเนาะพี่น้องโดยเพิ่นได้มีการมอบหมายให้ทางด้านด่านตรวจประมงระนองตำรวจน้ำจังหวัดระนองรวมไปถึงหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเกาะสุรินทร์ระนองและศุลกากรระนองเข้ากวดสอบเนาะท่านผู้ชมหลังจากที่ได้รับการประสานงานด้านการข่าวจากทางด้านกองกำลังเทพสตรีว่าจะมีการลักลอบลำเลียงสินค้าประมงผิดกฎหมายโดยใช้เรือขนถ่ายสัตว์น้ำจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาณบริเวณพื้นที่ท่าเทียบเรือประมงระนองโดยเพิ่นได้มีการเข้าควบคุมเรือขนถ่ายสัตว์น้ำจากประเทศเมียนมาเนาะในขณะที่มีการขนถ่ายสัตว์น้ำขึ้นท่าเทียบเรือณท่าเทียบเรือหวายทองตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองพบเรือขนถ่ายสัตว์น้ำสัญชาติเมียนมาขนาดห้าสิบตันกรอดพร้อมด้วยลูกเรือจำนวนหกคนสัญชาติเมียนมาซึ่งจากการกวดสอบเอกสารแล้วก็บ่พบการขออนุญาตนำเข้าสัตว์น้ำของเรือลำดังกล่าวเนาะท่านผู้ชม และเพิ่นก็ได้กวดพบสัตว์น้ำประเภทเคยมักเกลือจำนวน สองพัน ถุง น้ำหนักถุงละประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม และมีน้ำหนักรวมอยู่ที่ สี่หมื่น กิโลกรัมเนาะ เพิ่นจึงได้ทำการเข้าจับกุมและแจ้งข้อกล่าวหาว่ามีการนำเข้าสัตว์น้ำเข้ามาในราชอาณาจักรโดยบ่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งมีความผิดตามพระราชกำหนดการประมง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพระราชกำหนดการประมงฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับแก้ไข ตามมาตรา เก้าสิบสอง ภายใต้การบังคับมาตรา เก้าสิบหก ห้ามบ่ให้ผู้ใดนำเข้าสัตว์น้ำ เว้นแต่จะได้รับการอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ ผู้ใดประสงค์จะส่งออกหรือนำผ่านสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำต้องแสดงใบรับรองการจับสัตว์น้ำหรือเอกสารอื่นใดที่แสดงว่าสัตว์น้ำหรือผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำนั้นได้มาจากการทำการประมงโดยเห็นชอบด้วยกฎหมายต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งหากผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวางโทษปรับห้าเท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่นำเข้าส่งออกหรือนำผ่าน หลังจากนั้นเนาะทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้ทำการแจ้งข้อกล่าวหาลูกเรือชาวเมียนมาทั้งหกคนเนาะในข้อหาลักลอบนำเข้าสัตว์น้ำโดยบ่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ และได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปากน้ำเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปท่านผู้ชม ซึ่งหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตไทยหลายท่านกันเลยเนาะที่เพิ่นได้เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างดุเดือด อย่างเช่น ไม่ยิงนำก่อนเข้าจับใช้มาตรฐานเดียวกัน เอาคืนพวกมันบ้าง อย่าให้พวกมันเหิมเกริมมายิงเรือไทยอีก เอาคืนให้หนัก จับมันทุกระดับ ในเมื่อรัฐบาลอ่อนปวกเปียกกระจอกงอกง่อย จนชาติเพื่อนบ้านตบหัวเล่นอยู่ทุกวันนี้ กองทัพเรือคือเสาหลักค้ำจุนเกียรติภูมิของชาติไทยครับ และคอมเมนต์จากชาวไทยท่านต่อมา สุดยอดยิ่งกว่าเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ตาต่อตา ฟันต่อฟัน เอาคืนทันควัน สะใจไทยทั้งชาติ ขอบคุณราชนาวีไทย และคอมเมนต์ถัดมา สุดยอดมันต้องเกลือจิ้มเกลือ เอาคืนมาเหมือนกัน สุดยอดทหารเรือไทย และคอมเมนต์ถัดมา พี่ๆทหารงานดีมากขอชื่นชม แต่ผมติดใจอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมรัฐบาลต้องรอหารือกันในวันที่ สิบเก้า หารือให้เร็วกว่านี้ไม่ได้หรอครับ คนไทยที่โดนจับไปอยู่พม่าก็สองอาทิตย์แล้ว ต้องรออีกเกือบหนึ่งอาทิตย์กว่าจะได้หารือ แล้วต้องหารือกันอีกนานแค่ไหนครับ โดยต่อจากคอมเมนต์นี้เนาะพี่น้อง บางกระแสข่าวเพิ่นก็บอกว่าชาวประมงไทยทั้งสี่คนที่ถูกพม่าจับตัวไป อาจจะได้ถูกปล่อยตัวในช่วงหลังปีใหม่เนาะ เดี๋ยวเราไปฟังความคืบหน้าเรื่องนี้กันเลย
ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง นายกแจ้ง พม่าจะปล่อยตัวประกันหลังปีใหม่ครับ คุณแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์หลังประชุมคณะรัฐมนตรี ถึงความคืบหน้าการเจรจากับทางเมียนมา ปล่อย สี่ ลูกเรือไทย ว่าตอนนี้ทางเอกอัครราชทูตไทยประจำเมียนมา ได้พูดคุยกับพลเอกตานฉ่วย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของทางเมียนมา ถึงกระบวนการที่จะส่งตัวลูกเรือไทยทั้ง สี่ คน กลับมาที่แผ่นดินไทยครับ ตนได้ส่งข้อความฝากไปทางเอกอัครราชทูตไทยว่ามีความเป็นห่วง และอยากให้ปล่อยตัวโดยเร็วที่สุด ทราบว่าทางรัฐมนตรีของสองประเทศจะมีการพบกันในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ ซึ่งขณะนี้กระบวนการการปล่อยตัวยังติดอยู่ที่ทางเมียนมา แต่ไม่มีปัญหาในเรื่องของความปลอดภัย คาดว่าหลังจากปีใหม่เล็กน้อยจะเรียบร้อยทุกอย่าง ทั้งเอกสารและขั้นตอนการปล่อยตัวครับ ผู้สื่อข่าวก็ยังได้ถามคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีต่อครับ ว่าในเรื่องของการปล่อยตัวได้มีการพูดถึงในเรื่องของคดีความหรือไม่ คุณแพทองธารก็กล่าวว่าได้มีโอกาสพูดคุยและยังคิดว่าต้องคุยในรายละเอียดกันต่อ ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยของคนไทยนั้น ถูกจับไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงครับ ก็ต้องรอในปีหน้านะครับว่าคนไทยจะได้กลับมาที่ประเทศไทยได้เมื่อไหร่ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้างครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเป็นความคืบหน้าล่าสุดของชาวประมงไทย สี่ คนที่ถูกพม่าจับตัวไป ที่พัดได้นำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชม จังใดเฮาก็มาท่าติดตามเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ว่าทางฝั่งพม่าเพิ่นสิมีการปล่อยตัวชาวประมงไทยมื้อใด สำหรับในคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ละเนาะ ถ้าเกิดว่าในคลิปมีข้อมูลเนื้อหา มีคำเว้าคำจา หรือว่ามีคำใดที่พัดได้เว้าผิดพลาดไปประการใด พัดต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นำเนาะ ในมื้อหน้าพัดสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับข่าวหยังให้เบิ่งก็อย่าลืมถ้าติดตามโดยการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำเนาะ สำหรับในมื้อนี้ก่อนจากกันไปก็คือเก้าพี่น้องมีแต่พัดสิขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แต่ต้นจนจบคลิปจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการเฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อในมื้อหน้าพบกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีค่ะ